Hello.
จุดเข้าเวรสยองขวัญ
จุดเข้าเวร
อันนี้เกิดขึ้นที่ไหนเข้าเวรที่ไหนครับ
ครับ อ่าที่แถวกรมทหารแห่งหนึ่งครับใน แถวดอนเมืองเนี่ยครับ
อ๋อแถวดอนเมือง
ครับผม
ใกล้บ้านเราด้วย
ตอนน้ำท่วมมาครับ
นี่เดี๋ยวเวลาเรากลับไปเส้นเนี้ยเนี่ยเป็นเส้นที่น้ำท่วม
ตอนน้ำท่วมมาดี
และพอน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีดวงวิญญาณมากับน้ำเต็มไปหมด
ถูกครับ ถูกครับ
ไม่ไปกลับบ้านเองเลย
แต่อันนี้อยู่ในป้อมเลยครับ
นั่งมายังไงแก๊ปเก็บแก๊ปอะไรไม่รู้อ่ะครับ
อันนี้อยู่ในป้อมเลย
ต่อเลยครับ
ก็คือมันเกิดเรื่องอ่ะมันจะมีอยู่สองสามที่นะครับ
ครับผม
ก็คือใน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 แต่ว่ามันเป็นกองบัญชาการเลยครับ
อืม
ก็คือผมเข้าเวรเนี่ยไอ้จุดแรกเลยไอ้ตรง
ครับ
ไอ้เนี่ยครับก็คือเป็นตัวกองบังคับการเลย
อืม
ไอ้มันจะมีบ่อน้ำอยู่บ่อน้ำหนึ่งอะ
ครับ
นะครับ ก็คือ ผมผมว่าตรวจเวรเข้าไปเรื่อยๆอะ
อือหือ
แล้วจังหวะนี้มีจังหวะหนึ่งผมไปไปนั่งพักอยู่แถวตรงบ่อน้ำอะ
ครับ
จะมีบ่อน้ำอยู่ผมก็เลยเข้า ผมก็เลยเข้าไปพักไงมันจะมีศาลา
อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บ นั่นแหละครับก็คือเหมือนแบบกึ่งหลับกึ่งกลืน
กึ่งหลับกึ่งตื่น
ก็เลย
อือหือ
ครับผมก็เลย ฟังไปพอเสร็จปุ๊บของก็เลย โดนเสียงเข้ามาแรกครับตอนแรก
อืม
เสียงมาก่อนเลยเหมือนทหารกองเกียรติยศครับพี่เคยเห็นไหม
ครับ
ที่ตับเท้าปุ๊บปับปุ๊บปับ
อ่ะครึมครับปรึบปรับเดินกันมาเป็นชุด
อืม
ถูกครับ
อ่าฮะ
ตอนแรกเสียงมาก่อนรอบที่สอง
อืม อืม
หลับต่อเหมือนกระลึมกระลือเนี่ยครับผมกระลึมกระลือเนี่ย
ครับ
รอบที่สอง
อืม
มาอีกแล้ว ตึกกลับตึกกลับมาอีกแล้ว
อืม
พอรอบที่สามครับมามาอีกมา ผมก็เลยไอ้ตื่นเลยเห็นเต็มเต็มเลยเดินรอบเลยครับ
หมายถึง ผีเหรอ
เดินรอบบ่อน้ำครับถูก
เห็นผีแล้วเขาใส่ชุดยังไง
นั่นนะครับทุกทหารเลยครับ
เป็นชุดทหารเลย แล้วมาระดับแบบกองร้อยอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกครับ
จริงอ่ะ
น่ากลัว
ถูกครับ
โอ้ย
ไอ้
แล้วก็จะมา
ไอ้เฟืองฟังไม่ได้แล้ว
มามาอีกจุดหนึ่ง
อ่าฮะ
มาอีกจุดหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเส้นทางหลักเลย
อืม
ยอดฮิตเลย
ครับ
ทุกคนต้องผ่าน คือตรงพี่จะเห็นมีพี่มันอยู่ตรงวิภาวดีขาออกเลย ขาขาเข้าเลย
อือหือ ขาเข้าหรือขาออก
พี่จะเห็นเนี่ยมันอยู่ป้อมป้อมหนึ่งขาเข้าเลยครับ
ขาเข้า อ่าฮะ
พี่มีอยู่ป้อมไงมีอยู่ป้อมหนึ่งป้อมใหญ่ๆอ่ะพี่สงสัยพี่เคยผ่านอยู่
ตรงไหนวะ
ตรงดอนเมืองครับก่อนถึงสนามบิน
อะฮะ ก่อนถึงสนามบินมีป้อม ป้อมทหารหรือป้อมตำรวจ ป้อมตำรวจ
ป้อมทหารครับ
ป้อมทหาร ไม่ใช่ตรงอนุสาวรีย์นั้นใช่ไหม?
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ ๆ ๆ ไอ้ตอนน้ำท่วมใช่ไหม?
ใช่ครับ
อา ๆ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  ยังไง?
ไอตอนก่อนน้ำท่วมอีกเพราะว่าไปปุ๊บอ่าผมเล่าประวัตินะตรงนี้
อืม ครับ
ก็คือมีจ่าเขายิงตัวตายอยู่ในป้อม
อ๋อ ผมรู้แล้ว หน้าฐานทัพถูกไหม?
ถูกครับ
ฐานทัพอากาศ
ครับไอเราอ่ะไอเราก็แต่ว่าตอนคืนอ่ะผมเข้าเวรตอนคืนแบบเนี้ยตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าเนี่ย
อืม ครับ อืม
มานอนปุ๊บไอบอกว่าง่วงไงรถไม่มีเข้าไปแป๊บหนึ่ง
อืม ครับ
เข้าไปในป้อมตรงที่ผมไม่รู้หรอกว่าเขายิงตรงไหนแต่ว่าเขาไปยิงตรงอ่าไอ้ตรงที่ป้อมกลางอะครับ
ครับ
ก็คือผมเข้าไปอาหรับเนี่ย
อืม
ผมก็โดน
โดนอะไรเอ่ย?
โดนโดนเคาะโดนเคาะหัวครับ
โดนผีเคาะหัว อย่าผวนนะครับ
ถูกครับ
อย่าผวนนะ อือฮึ
โดนผีไอ้โดนผีอะเคาะหัวผมเลย
อืม
ไอ้ผมก็เอ้าใครเคาะวะ
ครับ
นึกว่าเพื่อนแกล้งนึกว่าจ่าข้างนอกแกล้งแกล้งเปล่าก็ไม่มีใคร
อืม อืม
ผมก็สักพักหนึ่งผมก็หลับอีก
ครับ
คราวนี้มาอีกผมก็บอกบอกจ่าอย่ามาทำผมผมขอไปนี่แป๊บนึงเดี๋ยวตีสามก็ไปแล้ว
อันนี้คือเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นจ่านั่นแน่
หยุด ตอนแรกยังไม่รู้จักครับตอนแรกยังไม่รู้แต่มารู้ตอนหลังมีรุ่นพี่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตรงนี้
ๆ ครับ อืม
ตรงนี้เลยแล้วตอนเนี้ยไอ้หลักฐานและคราบเลือดก็ยังอยู่ครบครับถึงจะเป็นถึงจะน้ำท่วมไปแล้วก็จริงแต่รอยเลือดยังอยู่
ครับ อ๋อ เหรอ ที่พื้นอะนะ
ที่ที่ผนังเลยครับ
ที่ผนังเหรอ?
มีมีรอยกระสุนกับรอยคราบเลือดอยู่เลย
โอ้ ทำไมเขาไม่ทาสงทาสีใหม่
ยังไอ้ขนาดน้ำท่วม ไม่ทาครับแล้วห้องนั้นมันจะกลายเป็นแบบห้องเก็บของไปเลย
เหรอ? อืม ๆ ๆ ๆ เดี๋ยววันไหนผ่านซอย
แล้วมาอีกปุ๊บ
ผ่านเข้าตรงนั้น เดี๋ยวจะจอดดู <laughs> น่ากลัวมาก
จะอยู่ตรงกลางเลยครับจะอยู่ตรงกลางเลยพี่
ครับ อา ๆ ป้อมกลาง
แล้วมาเสร็จปุ๊บ
ครับ
มาเสร็จปุ๊บมาเข้าเวรตรงอ่าตรงสนามบิน
ครับ
ครับผมมาก็เข้าเวรตรงสนามบินเนี่ยแหละ
อืม
แต่ผมไม่บอกนะว่าอยู่อยู่ตรงไหนนะครับ
ครับ
แต่อยู่ในสนามบินเนี่ย
อืม
ผมก็ไปไปเสร็จปุ๊บอ่ะนะครับก็พวกก็เดินตรวจกัน
ครับ
เชื่อไหมครับพี่ว่าว่าตรงนั้นน่ะตรงรันเวย์จะไม่มีใครเดินกล้าเดินเลยใช่ไหมครับ
อา ใช่สิ รันเวย์เขาห้ามเดิน
แต่นี่เดินครับเดินแล้วก็หายเดินแล้วก็หายพี่
เดินไปในรันเวย์อะนะ เดินเข้ารันเวย์เลยอะนะ
ครับผม
อะฮะ
ครับแล้วจังหวะที่เครื่องจะลง
ครับ
ผมก็เลยได้ฉายไฟไป
อืม
ไม่ไม่มีไม่มีการตอบรับว่าไอ้ตัวว่าเป็นคนที่
อืม ๆ เรา เราได้แบบพูดไหมว่า "ใครน่ะ ใครน่ะ" อย่างเงี้ย มีไหม?
ผมผมไม่พูดครับเพราะว่าตอนนั้นมันอยู่ใกล้กับนี่เลยพอดีเลย
ครับ
มันงดใช้เสียง
อือฮึ
อยู่ใกล้กับนี่เลยแต่เป็นความลับเลยอ่ะ
อา
มันคือผมผมพูดไปไม่ได้
อา โอเค ไม่เป็นไร อันเนี้ย เรื่องเนี้ยเกิดขึ้นนานยัง?
ก็ปีห้าสี่ครับปีห้าสี่ปีห้าห้าปีห้าหก
อ๋อ ปี ห้าสี่ อา ๆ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 
แล้วทุกวันนี้เห็นผมถามรุ่นน้องไปทุกวันนี้ก็ยังเจออยู่ครับ
อืม อือฮึ
ก็คือจ่าจ่าเบสเนี่ยครับเจอเจออยู่
อืม ยังเจออยู่ที่ป้อม
ครับ
เออ ป้อมนี่น่า น่ากลัวนะ ถ้าบอกว่ามีคน เคยเสียชีวิตในป้อมอะ
ที่ผมนับได้นะครับจากรุ่นที่เล่ามาให้ฟังมีอยู่ประมาณสามแล้วครับ
อืม อืม ครับ
แล้วคดีเดียวกันเลย
อ๋อเหรอ
แล้วเคสเดียวกันเลย
อ๋อ เหรอ
แล้วก็ที่เดียวกันครับ
อืม อันนี้เขาเรียกตัวตายตัวแทนได้ไหม?
ผมก็น่าจะใช่ครับเพราะว่าส่วนมากจะไม่เป็นพลทหารนะครับเป็นจ่าหมดเลย
อะฮะ ๆ ๆ โอ
เพ้ราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพี่สังเกตตอนคืนน่ะจะมีทหารยืนอยู่อ่ะ
ครับ อาจจะ
แต่ว่าว่ามีใครกล้าก็ป้อมไปตรงนั้นเลยเพราะว่าจะผ่านห้องน้ำทีเนี่ย
อืม อืม
ถ้าไม่จะเป็นจริงๆจะไม่จะไม่จะไม่นี่เลยจะไม่เข้าเลย
อืม นั่นเพราะเขารู้กันตรงนั้น
รู้ครับ
ใช่ไหม
ที่สังเกตได้ง่ายว่าทหารจะไม่เข้าค่อยเข้าห้องน้ำเท่าไหร่ตอนกลางคืน
ครับ
ที่ดูได้เลยครับ
อืม อือฮึ ๆ ๆ
เพราะว่าเรื่องผ่านเรื่องนี้มันยังผมยังว่าบอกมันน่าจะมีอยู่เพราะว่า
ครับ
อ่าพวกพวกไอ้พวกรุ่นน้องเนี่ยที่ผมสอบถามมายังยังเจออยู่
อา อะฮะๆ ครับ
เพราะผมขี่รถผ่านไปเข้าตรงนั้นน้องเจออะไรบ้างไหมเจอพี่นั่นแหละผมก็บอกนั่นเนี่ยก็อยู่กับเขานานๆหน่อยดีๆหน่อย
อืมๆ อือฮึๆ
ผมก็บอกแบบนี้ผมก็ขู่ไป
อืม
แต่ความจริงมันก็มีอยู่ครับทุกวันนี้
อ๋อ ก็ยังมีอยู่เนาะตรงป้อมนั้นน่ะ